นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธัง ธัมมัง สังฆัง นะมัสสามิ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสรู้ดีรู้ชอบได้โดยพระองค์เองพระองค์นั้น พร้อมทั้งพระอริยสัจธรรม อันเป็นคำสั่งสอน ซึ่งยังให้ผู้ประพฤติปฏิบัติตาม ได้รู้แจ้งเห็นจริงในธรรมอันควรรู้ควรเห็น อันเป็นเหตุให้ดับกองทุกข์ได้ และหมู่พระอริยสงฆ์สาวก ผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติตรง ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรม ปฏิบัติสมควรแก่ธรรมแล้วหมู่นั้น ข้าพุทธเจ้าขอนอบน้อมพระรัตนะทั้งสามนี้โดยเสียงกล่าว และอำนาจของคุณพระรัตนะทั้งสามประการนี้ จงเป็นพลวปัจจัยให้บรรดาพุทธบริษัททั้งหลาย จงเจริญในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไปทุกคนทุกท่านเทอญ วันนี้เราทั้งหลายที่มาร่วมกัน ก็เพื่อที่จะแสดงความอาลัยแก่ผู้จากไป แล้วก็มาให้กำลังใจแก่ผู้ที่ยังอยู่ สิ่งที่เราได้กระทำในครั้งนี้ เราก็ได้มองเห็นสัจธรรมอันหนึ่ง ที่ทุกชีวิตที่ได้อุบัติเกิดขึ้นมา ในเบื้องต้น ก็ย่อมมีความเปลี่ยนแปลงในท่ามกลาง และสุดท้ายก็จะแตกสลายในที่สุด อันนี้เป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นความจริงของธรรมชาติ ที่มีอยู่แล้วตลอดเวลา องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงได้เข้าใจในธรรมนี้ จึงได้จำแนกแจกแจงแสดงธรรม ให้บรรดาพุทธบริษัททั้งหลาย ได้ตระหนักถึงชีวิตของแต่ละบุคคล ว่าทุกคนเกิดมา ในแต่ละคนแต่ละคนนั้น ล้วนแล้วแต่สร้างสมความดี จึงได้มีโอกาส อุบัติเกิดขึ้นเป็นมนุษย์ ถึงพร้อมด้วยอวัยวะ 32 ประการ และถึงพร้อมด้วยสภาวะจิตใจที่สมบูรณ์ มีกำลังสติและปัญญา เลี้ยงตนเองและครอบครัว ให้มีความสะดวกสบาย ตามสติและปัญญาของแต่ละบุคคล ซึ่งอันนี้ เป็นสิ่งที่ถือว่าความดีที่เราได้สร้างสมไว้ ได้ส่งผลให้เราอยู่เป็นปกติวิสัย แต่ในขณะที่ดำเนินชีวิต อาจจะเกิดมีความสมหวังบ้าง ผิดหวังบ้าง ดีใจบ้าง เสียใจบ้าง ล้วนแล้วแต่เป็นไปตาม สภาวะ ของธรรมชาติ ที่พุทธองค์ทรงตรัสให้เรา ซึ่งทุกคนก็เข้าใจดี นั่นคือสภาวะของโลกและธรรม เรียกว่าโลกธรรมที่มันเคียงคู่กันอยู่ตลอดเวลา คือมีความเสื่อมลาภ แล้วก็มีลาภ มีความเสื่อมยศ แล้วก็มียศ มีความทุกข์และมีความสุข เพราะนั้น สิ่งเหล่านี้ เมื่อมีโลกก็มีธรรมคู่กันไป เพียงแต่ว่าเราจะเข้าใจ ยอมรับกฎเกณฑ์ของธรรมชาติมากน้อยประการใดเท่านั้นเอง ส่วนใหญ่ในชีวิตของเรา มุ่งหวังความสำเร็จ มุ่งหวังความถูกใจ มุ่งหวังความสุข สิ่งต่างๆเหล่านี้ล้วนเป็น นิสัยของคนทั่วๆไป แต่พระพุทธองค์ทรงได้ ให้ธรรมะเป็นเครื่องเตือนสติเตือนใจเราไว้ ให้เราไม่ประมาทในเมื่อสภาวะต่างๆที่เราชอบใจนั้นเปลี่ยนแปลงไป เราจะได้ยอมรับและทำใจแต่เนิ่นๆ เมื่อสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเราหรือคนรอบข้างเรา หรือญาติมิตรเราที่เราผูกพัน เราจะได้ไม่ทุกข์มาก เพราะมันเป็นไปตามกลไกของธรรมชาติ สิ่งเหล่านี้ เราทุกคน รู้ และก็เห็นอยู่ตลอดเวลา แต่จะซึมซับเข้าไปพิจารณาในจิตนั้น มันเพียงแค่น้อยนิดเท่านั้น ความสลดสังเวชใจ หรือความเบื่อหน่าย หรือความมองเห็น ความไม่ประมาท ยังไม่เกิดขึ้น เพราะอะไร เพราะสภาวะของโลกมัน ทับจิตใจเรา ไม่ให้มีเวลา ได้น้อมนำมาคิด ซึ่งการน้อมนำมาคิดเนี่ย เป็นสิ่งที่ต้องใช้กำลังใจ ให้รู้สึกตัวเองเสมอว่าเราทุกวันนี้ กำลังทำอะไรอยู่ วันคืนล่วงไปล่วงไป บัดนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ อันนี้เป็นสิ่งที่พุทธโอวาทได้เตือนแก่บรรดาพุทธบริษัททั้งหลาย ให้ตระหนักถึงใน วันเวลาของแต่ละคน ว่า แต่ละคนที่มีวันเวลาลมหายใจอยู่นั้น เราไม่รู้ว่าเราจะหมดลมหายใจไปเมื่อไหร่ แล้วเราจะเอาอะไรไป ซึ่ง พยานประจักษ์แล้วต่อหน้าเราว่า คุณโยมแม่ชั้นคนโททอง ท่านได้ สร้าง เหตุปัจจัยในการเลี้ยงดูตนเองและครอบครัว สุดท้ายแล้วถึงเวลา ท่านก็ต้องจากไป ตามธรรมชาติ ดังนั้น เมื่อเรามองเห็นอย่างนี้ สิ่งที่ท่านได้ติดใจไปนั้น คืออะไร แล้วเราเอง เราจะเป็นเช่นนั้น จะดีกว่าหรือ น้อยกว่า หรือเสมอกัน อยู่ที่ ตัวเราเองได้คิดถึงชีวิตที่ผ่านพ้นไป ว่าความดีบุญกุศล ที่เราสร้างสมไว้นั้นเป็นที่พึ่งอันประเสริฐเกิดขึ้นในใจเรามากน้อยประการใด เราอย่าลืมว่าเราทุกคน เลื่อมใสเชื่อในกฎแห่งกรรม ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วแต่ทุกคนก็ลืมไปว่า สิ่งที่เราไปทำทุกวันนี้นั้น ทำตามยถากรรมมากน้อยประการใด ชีวิตที่ล่วงเลยไปของตนเองนั้น เราปล่อยทิ้งไป มากกว่า หรือน้อยกว่าในการสร้างสมความดี ความดี ไม่ได้หาอยู่อื่นไกล อยู่ที่กายกับวาจาและจิตใจของเรานั่นเอง พุทธองค์ทรงตรัสสอนให้เรารู้ว่า กายดีวาจาดีและจิตใจดี อันนี้เป็นพื้นฐาน ของความดีที่จะยกระดับ การฝึกหัด ของ ผู้ที่มีจิตศรัทธาในธรรมนั้นให้สูงส่งขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไป กายดี วาจาดีก็คือศีล ใจดีนั่นคือสมาธิ รวมทั้งศีลและสมาธิ ที่เรากระทำไว้ด้วยความดี ที่ไม่มีเป็นโทษแก่ตนเองและผู้อื่น จะทำให้เรามีกำลังใจ ที่จะ ไม่ฟุ้งซ่าน ไม่วุ่นวาย ไม่เร่าร้อน อันเกิดจากการรู้การเห็นสิ่งแวดล้อมที่ไม่พึงพอใจ สิ่งแวดล้อมที่ไม่พึงพอใจ มันจะไหลเข้ามาทางตาหูจมูกลิ้น ตาหูจมูกลิ้นกายและใจ ตามองเห็นรูปที่ไม่พึงพอใจ เราก็ไม่ ชอบ หูได้ยินเสียง ที่ไม่ชอบใจ เราก็ไม่ชอบ ลิ้นสัมผัสรสที่ไม่อร่อย เราก็ไม่ชอบ กลิ่นเหม็น กลิ่นที่ไม่พึงพอใจ เราก็ไม่ชอบ รวมแล้วตาหูจมูกลิ้นกายใจที่เราได้รับรู้สัมผัสทุกวันนี้เนี่ย มันทำให้เราได้ ให้จิตใจเรา แปรปรวนเปลี่ยนแปลง ไปตามลักษณะที่เราผลักไสและยึดไว้ ถ้ายึดไว้มาก ในสิ่งที่เราชอบใจ เมื่อถึงเวลามันเปลี่ยนแปลงไปเราก็ทุกข์ เราผลักไสในสิ่งที่เราไม่ชอบ ถ้ามันยังไม่ไป มันก็ทุกข์ ดังนั้นการที่เราทำใจให้เข้าใจในกฎเกณฑ์ของธรรมชาติว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีความเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเป็นของธรรมดา เราก็จะ ไม่ทุกข์มาก ความทุกข์มีไหม มี แต่ทุกข์ไม่นานในใจเราเมื่อเกิดเหตุการณ์เหล่านั้นเกิดขึ้นกับตัวเราและคนรอบข้างเรา เราจะมีสติยับยั้งชั่งใจตั้งหลักได้ ไม่นานเราก็ตั้งหลักได้ ไม่เหมือนคนที่ปล่อยจิตใจไปตามยถากรรม พอถึงเกิด สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นก็ตั้งหลักไม่ทัน ก็มีความเสียใจเป็นทุกข์นาน ดังนั้นการฝึกหัดจิตใจ เป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับชาวพุทธทั้งหลาย ที่เราขาด เราอย่างอื่นเราไม่ขาด ปัจจัยสี่ เราพอมีพอใช้ทุกคนไม่ขาด เสื้อผ้าอาภรณ์อาหารการกินที่อยู่อาศัยยูกยารักษาโรคเราไม่ขาดแคลนจนเกินไปนัก แต่ที่เราขาดคือใจของเรา ยังไม่เคยถึงความสงบ ความสงบใจนั้นเราเป็นผู้ที่ขาดแคลน เราเต็มไปด้วยความฟุ้งซ่านรำคาญใจ ความลังเลสงสัย ความอาฆาตพยาบาท ความพอใจในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส สิ่งต่างๆเหล่านี้ ล้วนแล้วแต่ทำให้เรานั้น ขัดขวางความสงบของใจเรา นั้นการทำความสงบของใจเรานั้น จึงเป็นสิ่งที่เราต้องทำให้เกิดมีเกิดเป็น ให้เท่าทันกับวันเวลาของชีวิตที่เหลืออยู่น้อยนิด ถ้าเราไม่ฝึกตั้งแต่ตอนนี้ จะไปฝึกตอนที่วาระสุดท้าย คงจะฝึกไม่ได้ เพราะว่าไม่ทันกับเหตุการณ์ ส่วนใหญ่แล้วจะไปหาที่พึ่งในวาระสุดท้าย อย่างที่เคยกล่าวไว้แล้วว่า คนเราบางทีถึงวาระสุดท้าย ก็นิมนต์พระสงฆ์องค์เจ้า ไปทำบุญบ้าง ไปแสดงธรรมให้ฟังบ้าง แต่เป็นประโยชน์กับผู้ที่เคยฝึกฝนแล้ว แต่คนที่ไม่เคยฝึกฝนแล้ว ไม่สามารถที่จะน้อมนำเอามาฝึกหัดทันเวลาที่เหลืออันน้อยนิด ต้องต่อสู้กับเวทนาในสังขาร ต้องต่อสู้กับจิตใจที่อาลัยอาวรณ์ในสภาวะที่ตัวเองต้องทอดทิ้งไป ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทองญาติลูกหลานญาติพี่น้องครอบครัวสามีภรรยาบุตรธิดา หน้าที่การงาน ต้องทอดทิ้งไป ความอาลัยอาวรณ์อันเนี้ยมันเป็นเครื่องผูกและพันให้จิตใจของผู้นั้นเกิดความยึดติด ไม่สามารถจะปลดทิ้งได้ เพราะใจไม่เคยวาง ไม่เคยฝึกไว้ก่อน นั่นการฝึกในแต่เนิ่นๆ จึงเป็นสิ่งที่เกิดคุณประโยชน์แก่ตัวเรา เราแบ่งเวลาให้กับเรื่องอื่นๆในชีวิตมามากมาย แต่เราควรจะแบ่งเวลาของแต่ละวันให้จิตใจของเราด้วย เราแบ่งเวลาทางโลกในแต่ละวัน 24 ชั่วโมง เราแบ่งไปทั้งเกือบทั้งหมด พักผ่อนนอนหลับบ้าง ทำงานบ้าง ทำงานอดิเรกบ้าง แต่เราไม่เคยแบ่งใจให้เราในการฝึกฝนปฏิบัติ แต่ถ้าใครเคยฝึกฝนปฏิบัติแล้ว ก็จงทำต่อไป แต่ใครยังไม่เคย ก็จงรีบขวนขวาย เอาธรรมะคือการประพฤติปฏิบัตินั้นเข้ามาใส่ใจ ศีลธรรม สมาธิธรรม ปัญญาธรรม สิ่งเหล่านี้เราต้องกระทำให้เกิดขึ้นด้วยตัวเราเอง บุคคลอื่นจะทำแทนให้กันและกันไม่ได้ เป็นคุณสมบัติเฉพาะตน ที่เราจะต้องทำด้วยตัวเอง จะรักกันขนาดไหนก็ทำแทนกันไม่ได้ ได้แต่ให้สติเตือนใจ ให้คำแนะนำ ให้คำสั่งสอน อันนี้ทำได้ แต่การกระทำผู้นั้นจะต้องเอาไปฝึกหัดปฏิบัติเอง ให้เท่าทันวันเวลาที่เหลืออยู่ อย่าปล่อยวันเวลาให้หมดไป ซึ่งในปัจจุบันนี้อีกไม่กี่วัน ก็จะหมดเวลาของปีนี้แล้ว เราก็มองดูชีวิตของเราดูว่า ปีนี้ความดีที่ประเสริฐเกิดขึ้นในใจนั้น มันได้ทำมากน้อยประการใด เราปล่อยใจไปตามยถากรรมนั้นมากน้อยประการใด เราจะไปทำอะไรให้เป็นสาระแก่นสารกับชีวิตของเราบ้าง ชีวิตของเราผ่านพ้นไปแล้ว ทำให้กับคนอื่นสิ่งอื่นมากมาย ทำไมไม่ทำให้กับตัวเราเองบ้าง ไม่ทำกับใจของเราบ้าง จงแบ่งเวลาให้กับตัวเราเองเพิ่มขึ้น ปฏิบัติให้มากขึ้น แล้วสิ่งที่เรียกว่าพระธรรมอันเป็นสิ่งที่ละเอียดสุขุมคัมภีรภาพ ย่อมทำให้ผู้ประพฤตินั้นได้มีความสุขตามการปฏิบัติธรรมนั้นๆตามเหตุปัจจัย จนถึงที่สิ้นไปแห่งกองทุกข์ในที่สุด นั้นเราปฏิบัติธรรมในเรื่องของศีล เราก็มีความสุขในเรื่องของความปลอดภัย ไม่เป็นภัยกับตนเองและผู้อื่น ถ้าปฏิบัติธรรมในเรื่องของสมาธิธรรม เราก็ได้มีความปิติและความสุขอันเกิดจากสมาธิ ถ้าเราเริ่มใช้ปัญญาธรรม เราก็จะเริ่มมีความคลายความยึดมั่นถือมั่น เพราะมองเห็นความจริงสิ่งที่เป็นโทษที่เรายึดติดไว้นั้นชัดเจน เราก็วางไปทีละอย่างทีละอย่าง ทีละเล็กทีละน้อย สิ่งที่พัวพันและยึดติดไว้มันก็คลายออกเบาลงไป ในที่สุดมันก็ทำให้ใจเรานั้น เป็นอิสระของเครื่องผูกพันและเครื่องร้อยรัด นั้นการที่จะทำได้ เราต้องค่อยๆฝึกหัดไป ทุกคนทำได้ ไม่เหลือวิสัย เพียงแต่เรายังไม่ได้กระทำให้เกิดความจริงจังกับธรรมที่มีอยู่ ถ้าเรามีความจริงจังและจริงใจต่อธรรมที่มีอยู่ที่พระพุทธองค์ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ เมตตา อบรมสั่งสอน ให้พุทธบริษัททั้งหลาย ได้ประพฤติปฏิบัติตามแล้วพ้นจากกองทุกข์ พุทธองค์จุดประสงค์ก็คือมุ่งหวังให้ผู้ที่มีความศรัทธาในพระธรรมคำสอนนั้นประพฤติปฏิบัติตามแล้วพ้นจากกองทุกข์ ซึ่งพุทธองค์ได้ตรัสกับพระอานนท์ก่อนจะ เข้าสู่ดับขันธปรินิพพานว่าดูก่อนอานนท์เราตถาคต สร้างสมบารมีเพื่อตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ได้มุ่งหวังที่จะเอา ลาภสักการะ ที่บรรดา อุบาสกอุบาสิกาพุทธบริษัททั้งหลายมาเคารพบูชา ซึ่งวันที่ พระองค์ทรงประชวรอยู่ ที่กุสินารานั้น ยังไม่ดับขันธปรินิพพาน กษัตริย์ทั้งหลาย เกิดเศรษฐีคหบดีพ่อค้าประชาชน ล้วนหลั่งไหลเข้ามา เอาดอกไม้ของหอมเครื่องสักการะบูชา มา กราบไหว้มาความเคารพ ดอกไม้นั้นสูงถึง ท้องม้า ที่บุรุษ ยืนม้าอยู่ ดอกไม้กองเท่าท้องม้า พระองค์ทรง ชี้ให้พระอานนท์ดูว่าเราตถาคตสร้างสมบารมีมามากมาย ผู้ที่จะ บูชาเราตถาคต อย่างยิ่งก็คือการปฏิบัติบูชา ส่วนอามิสบูชานั้น ก็ดีแต่ไม่ประเสริฐเลิศเท่าการปฏิบัติบูชา การปฏิบัติบูชา ตามคำสั่งสอนของพระพุทธองค์นั้นนั่นแหละคือการบูชาอันยิ่งใหญ่ นั้นเรา ทุกคนทำอะไรก็ต้องการให้มันมีผลใหญ่อานิสงส์ใหญ่ เราปฏิบัติของเรา ทุกเมื่อเชื่อวัน เป็นการใช้ตัวเราเอง ต่างเครื่องสักการะบูชา บูชาด้วยการปฏิบัติธรรม อันนี้แหละ นอกจากเราเองจะได้อานิสงส์ เกิดขึ้นกับตัวตนของเราแล้ว สิ่งที่เรากระทำไป นั่นคือการ ค้ำจุนพระพุทธศาสนาให้ดำรงคงอยู่ตลอดไป อย่างมั่นคง แต่ถ้าพุทธบริษัททั้งหลาย ละเลยการปฏิบัติ อนาคต ก็จะค่อยๆหดหายไปเรื่อย จนกระทั่งเหลือ น้อยนิด แก้ไขปรับปรุงตัวเอง ให้ชีวิตของเรา เดินทางไปสู่ ความดี เดินทางไปสู่ ที่พึ่ง อันประเสริฐที่จะเกิดขึ้น ด้วยสิ่งที่เราได้กระทำในปัจจุบัน ดังนั้นการที่มา แสดงความอาลัยในวันนี้ จึงเป็นการ ให้เราได้ธรรมะ ที่ปรากฏอยู่เฉพาะหน้านี้เป็นเครื่องสอนใจถึงมรณานุสติ สติระลึกถึงความตาย สติระลึกถึงความเป็นไปของธรรมชาติ ที่ทุกคนเมื่อสิ้นลมหายใจแล้ว ต้องละทิ้งไปหมด ไม่ว่าจะเป็นอะไรทั้งนั้น แม้ แต่สิ่งที่เป็นของรักของหวง ภายนอกก็คือญาติพี่น้องทรัพย์สินเงินทองหน้าที่การงาน แม้กระทั่งตัวเราเอง ก็ต้องละทิ้งเอาไปไม่ได้ ส่วนภายในก็คือ ที่สถิตใจเรา เป็น วิบากนำให้เราไปสู่ คติไหน สุคติหรือทุคติ อันนี้เป็นสิ่งที่เราสร้างไว้ในปัจจุบัน พุทธบริษัททั้งหลาย จงมีสติและปัญญา น้อมนำเอาธรรม เข้าไปพิจารณา อยู่ในจิต จงมีความคิด ที่สร้างสมกำลังใจ ที่จะปฏิบัติธรรมให้ยิ่งขึ้นไป สมกับได้ชื่อว่าเป็นพุทธบริษัทขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยทั่วหน้ากันทุกท่านเทอญ
สาธุอนุโมทามิ